สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับเบกาพังคุโนอาตามะหรือว่าตัวหัวของ Vegapunk นั่นเองนะครับ เป็นของฟรี limited จำกัด 10,000 ชิ้นอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า One Piece Grand Arena นั่นเองนะครับ ก็สำหรับวิธีการรับไปอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาใน map แล้วให้เรากดตัวคำว่า Free UGC Mission ที่อยู่ทางด้านขวาของเรานะครับที่เป็นคำนะครับนะให้เรากดคลิกไปหนึ่งทีนะครับจากนั้นมันจะขึ้น quest ทั้งหมดให้เราแบบนี้ ตัว quest เนี่ยจะมีทั้งหมด5 quest นะครับทำไม่ยากนะ quest แรกเนี่ยนะครับจะให้เรากด Favorite หรือว่ากดเพิ่มในรายการโปรดนะครับสำหรับวิธีการกดเพิ่มเกมในรายการโปรดนะครับให้เรากดปุ่มดาวที่เป็นสีฟ้านะครับที่อยู่ใกล้ๆกับ quest ของเรานะครับให้เรากดคลิก1ทีนะครับจากนั้นเนี่ยมันจะขึ้นหน้าต่างให้เรากด yes นะครับให้เรากดปุ่ม yes สีขาวได้เลยนะครับเมื่อเรากดแล้วนะครับเราก็จะเสร็จ quest แรกแบบนี้นะครับมันก็จะขึ้นคำว่า clear แบบนี้นะต่อมา quest ที่2เนี่ยนะครับเราจะต้องเข้ากลุ่มของ One Piece Official ก่อนนะครับสำหรับวิธีการเข้ากลุ่มนะครับอย่างแรกให้เรามาที่หน้าเกม จากนั้นให้เรากดคลิกตรงคำว่า One Piece Official ที่อยู่ด้านล่างชื่อเกมนะครับเมื่อเรากดแล้วมันจะขึ้นหน้าต่างกลุ่มแบบนี้ให้เรานะครับมันจะมีปุ่มคำว่าจอยอยู่นะครับนะซึ่งผมเข้าไปแล้วแหละนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้าก็สามารถกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ quest ที่3นะครับก็คือการกดไลค์เกมนั่นเองนะครับอย่างแรกให้เรามาที่หน้า map One Piece Grand Arena แบบนี้ก่อนนะครับจากนั้นให้เรากดปุ่มไลค์นะครับให้เป็นสีขาวแบบนี้นะครับซึ่งปุ่มไลค์เนี่ยนะครับมันจะอยู่ด้านล่างปุ่มเล่นแบบนี้นะครับให้เรากดคลิกให้มันขึ้นสีขาวแบบนี้นะครับสำหรับคนที่กดไลค์ไม่ได้นะครับเราจะต้องเข้าไปเล่นใน map ก่อนนะครับจากนั้นให้เราออกมากดไลค์นะครับ quest ที่4นะครับนั่นก็คือการ login 2วันนั่นเองนะครับวิธีการ login ก็คือให้เราเข้ามาในเกมนะครับจากนั้นมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับให้เรากด claim now นะครับปุ่มสีเหลืองที่อยู่ด้านล่างนะครับนะเราจะต้องทำแบบนี้จนกว่าจะครบ 2 วันนะครับนั่นก็คือวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับต่อมา quest สุดท้ายนะครับเราจะต้องเก็บค่าหัวให้ได้100,000ล้านเบรีนั่นเองนะครับวิธีการได้ค่าหัวเนี่ยอย่างแรกให้เรามาที่ Grand Arena ประตูสีเหลืองตรงนี้จากนั้นให้เรารอจนกว่าเราจะถูก warp นะครับเมื่อเรา warp มาในเกมแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือการตีกล่องไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเก็บเอาทองนะครับนะเพื่อให้ได้ตัวค่าหัวมานั่นเองนะครับแบบนี้นะเราจะเก็บจนกว่าเวลาจะหมด หรือเราจะเก็บจนกว่าไอ้หลอดด้านล่างมันจะเต็มนะครับถ้าเกิดเวลาหมดหรือเราเก็บจนหลอดด้านล่างเต็มแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นการจบเกมนั่นเองนะครับสิ่งที่ต้องระวังของเกมนี้เลยนะครับนั่นก็คือมันจะมีการแย่งตัวค่าหัวกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจะต้องห้ามสุงสิงกับใครนะครับเก็บแต่กล่องอย่างเดียวนะเก็บจนกว่าเวลาจะหมดหรือเก็บจนกว่าหลอดด้านล่างจะเต็มนะครับกล่องที่ผมแนะนำให้เก็บนะครับจะมีอยู่2กล่องนะครับนั่นก็คือกล่องสีเงินและกล่องสีทองนะครับที่มีสีแดงด้วยนะครับนะหรือว่ากล่องที่เป็นขนาดใหญ่นั่นแหละนะครับถ้าเกิดเลือดเราเหลือน้อยนะครับเราสามารถเพิ่มเลือดได้ด้วยการเก็บแฮมนะครับเมื่อเราเก็บแฮมแล้วนะครับเลือดเราก็จะเพิ่มแบบนี้นะครับเมื่อเราเล่นจบแล้วนะครับมันก็จะประกาศคนที่เป็นที่1นะครับพร้อมกับมีค่าหัวที่อยู่ด้านล่างบอกเราด้วยนะครับนะหลังจากนั้นก็ให้เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบตามที่ผมบอก เมื่อเราทำ quest ครบทั้งหมด5 quest แล้วนะครับให้เรากดตัวคำว่าฟรี UGC Mission เหมือนเดิมนะครับจากนั้นเนี่ยให้เรากดปุ่มเคลมปุ่มสีเหลืองนะครับที่อยู่ด้านล่างของฟรีนะครับเมื่อเรากดคลิกแล้วนะครับมันก็จะเด้งหน้าต่างให้เรารับของฟรีเหมือนกับพวก Limited UGC ทั่วไปเลยนะครับนะก็สำหรับวิธีการรับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ bye